สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ สวัสดีครับไผ่
พงศธรอ๋อบ่แม่นน้องใหม่ <laughs> น้องใหม่สุด
<laughs> แจ่มมิลีพี่น้อง
ทางในคือสุด
คันนี้สุดจัดเลยครับ ใส่เจลุยเอง น่าจะมาจากนอกใช่ไหม ด่างข้าวโพปะนาย
ต้นกล้า
เปลี่ยนยางคันนี้ครับ เอ้า ต้นกล้าตัวนี้ สุดยอดแฮะ สวัสดีครับพี่นะครับ <laughs> โอ้สุดยอดแท้ แจ่มมาก
ยาง
ยางมาแล้วบ่ครับยางบ่
ยางอยู่บ้าน
อ๋อครับครับ โอ้ เตี้ยเลยครับ12 ล้อ โอ้เตี้ยดีเนาะ ถังน้ำมัน 2 4 8ภายในเหรอครับ
เข้าไปในเลย
<laughs> ช่างต้นกล้าสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ แน่นอนแท้
ครับผม
<laughs> สุดยอดครับ ต้นกล้าเบาะยนต์ ไปยิงใส่ทั้ง12เลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อในวัวเหรอวัวอยู่นี่บ่
วัวนู่นไปอยู่บ้าน
วัวเยอะเด้เขาเลี้ยงแต่วัวงามๆเนาะ แน่นอนครับ คันนี้ไปไหนป่านี่
ชลบุรี
ชลบุรีอู้มาไกลแท้
บ้านเขาอยู่บ้านอยู่ชุมพล
อ๋อให้ป่าขึ้นทั้งลำเลยนะทั้งหมดเลยบ่ ไม่มีเพ้นเนาะเรียบๆเลยเนาะ เตี้ยๆเลยเนาะ เป็นยางมิเนียมเหรอครับหรือยางยังไง
เป็น พระเป็นเนียมมั้ง
อ๋อยิงใส่เลย
ยิงใส่เลยยิงใส่เลย
ครับ
อันนี้ถอดออกมาขายแล้ว
อ๋อมีคนเอาแล้ว อู้มันเตี้ยดีเนาะถุงลม
ใช่ถุงลม
แน่นอน เบรกแห้งๆเลย
ใช่
ช่างเป้ไม่ได้มาเล่นบ้างหรอครับ
มันเปิดอู่ไม่ใช่เหรอ
เปิดอู่เหรอไม่ใช่นะเห็นไปโพสต์ เห็นแกอยู่ชุมพลว่ามีปัญหาอะไรนี่
เสียรวยเอารวยเอาเนาะ
ไหนรวยที่ไหนครับไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
แน่นอนแน่นอน เดี๋ยวผมไปดูยางก่อน
แต่งเต็มครับครับ เดี๋ยวผมยิงรอเลยนะงั้น
ครับผม
ไหน ขึ้นมาเร่งฟังนี้ก็ไงเอารอหลังก่อน
ยกมาได้ไหมอ่ะ
<laughs> ตอนนี้กำลังใส่ไม้ดำครับ โอ้สีนี้ก็สวยนะเขาเรียกสีอะไรเนี่ย ถ้าภาษาลาวเขาเรียกสีเขียวขี่ม้าเลยพี่น้องแบบนี้ โอ้ โหดำยาวๆนี้เป็นขนอะไรครับ ตะแกรงเรียบร้อยครับเนี่ยกันรั่ว พื้น เป็นพื้นเหล็กนี่แจ๋วเลยครับ สูงมาก ตอนนี้ก็อยู่ที่อู่ช่างรัฐ สวยงามมันเตี้ยดีนะ นี่น่าจะเป็นเดิมๆมาจากนอกไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะครับ น่าจะเอาสเปคนี้เลย โอ้แจ๋วเลยครับ ชุดไอเสีย จับ ช่างที่อู่เสร็จหมดยังครับ
ตอนนี้เสร็จหมดแล้วครับ
อ๋อ งานเยอะมากเลยช่างน่ะ
โอ้เดือนนี้3,000เลยครับวีเต็ม้
โอ สุดยอดสุดยอด
ครับคันนี้คันสุดท้าย
คันนี้สุดท้าย <laughs> โอ้ไฟในสุดยอดมากเลยพี่เนาะ
ครับผม
แจ่มๆเลยนี่จัดเต็มเลยใช่ไหม
จัดเต็มเลยครับผม
โอ้โห VP แน่นอนมากครับช่างต้นกล้า ติดต่อได้ครับนี่ 081-674-6066 ต้นกล้าเบาะยนต์ กันชนเนี่ยสุดยอดเลยครับ นี่ครับ นาย เดี๋ยวผมจะถอยมา เดี๋ยวถอยมาหนีดีกว่านาย เดี๋ยวถอยไปบนหนีดีกว่า เนาะ แต่ว่านายต้องเบิ่งรถให้พี่เลย ฮะ แต่ว่านายต้องเบิ่งรถให้พี่ ด่วนเลยเซนิตยางรถเกตยางแตกอีกแล้ว เซนิตยางรถเกตแตก สำโรง นี่อู่ช่างรัฐก็อยู่ที่นี่ครับ หน้าวัด วัดอะไรวัดศรีโควนาราม สดๆเลยครับคันนี้ สุดยอดมาก สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ